ไม่ได้เกี่ยวกับท่านทักษิณหรือท่านนายกเลย นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นนิติวิทยาศาสตร์นะครับผมก็อยากจะฝากถึงทนายพรุ่งนี้ที่ว่าจะมีการแถลงข่าว 10 โมงนะครับไอ้เส้นเงินที่ว่าเนี่ยครับนะ ผมก็อยากให้เปิดนะเพราะว่า เปิดปุ๊บเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทนายความจะต้องถูกดำเนินคดีอันนี้ผมไม่ดูนะครับว่าเส้นเงินที่พรุ่งนี้เขาจะเปิดเนี่ยเรามีอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ เส้นเงินที่จะพูดถึงพลเอก ต่อศักดิ์สุวิมลกับครอบครัวนะครับนะ แล้วก็พูดถึงเครือข่ายโยงอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในมือเราอยู่แล้วนะครับนะเราโคนันเมืองไทยเรามีก่อนมันอีกนะแต่อันนี้เป็นเรื่องเก่าตั้งแต่ปี 2562 นะครับเป็นเรื่องที่มีการตรวจสอบแล้วนะครับว่า พลเอกต่อศักดิ์สุวิมลกับครอบครัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็รายชื่อบุคคลที่เอามาเปิดพรุ่งนี้ ไม่มีใครถูกดำเนินคดีเว็บพนันแม้แต่คนเดียวไม่ว่าจะเป็นนายบอยพัทยานะหรือบุคคลอื่นๆเนี่ยเราก็ท้าทนายความว่าเปิดได้เร็วหน่อยเปิดปุ๊บโดนปั๊บรับรองได้ว่าเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยผมจะเปิดของจริงให้ดูดีกว่านะว่า เอาทีเดียวเอาตายเลยนะครับของผมของแท้นะไม่มีมานั่งไปตกแต่งบัญชีไปนั่งเมคบัญชีกัน